ปัจจุบันเนี่ยพบว่ามันผ่านทางโซเชียลเป็นจำนวนมาก ปัญหาหลักๆเลยคือฮาร์ดแวร์ตัวเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ มันอยู่เมืองนอกเนี่ยตำรวจจะดำเนินการเชิงลึกยังไงอะท่าน
คือคือจริงๆนะครับผมผมผมบอกแล้วการปราบปรามเนี่ยผมทำไว้โครงการที่เราทำไว้ซึ่งจะเป็นเฟสสองตอนที่เราทำเรื่องเรื่องซิมจำได้ไหมเมื่อเมื่อเมื่อสักก่อนเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วที่พี่ทำลายทลายซิมสองแสนกว่าซิม ซิมสายเสาตอนนี้คือคือเรามาทำตอนนี้ที่เรามาไล่จับเนี่ยมันเป็นที่ปลายเหตุแต่ต้นทางของมันเนี่ยคือคือตัวเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์มันจะส่งข้อมูลกันได้ยังไงลิงก์ข้อมูลมันหนึ่งคุณต้องมี ซิมก่อน มีสายมีเสาตอนนี้เราเราซิมเราลงแล้วเราจะลงถึงสายที่มันวางสายเคเบิลต่างๆที่จากประเทศเพื่อนบ้านเราประสานการปฏิบัตินะครับอันนี้เราแล้วก็การที่จะเข้าในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย มันมันเกินขีดความสามารถของตำรวจเราก็ทำข้อมูลเสนอให้ทางท่านสรสองนะครับเพื่อประสานการปฏิบัติกับประเทศเพื่อนบ้านเรามีเป้าแล้วที่เราที่ที่ที่ในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
งั้นขอเวลาให้เราทำงานในในเรื่องนี้ก่อนมันจะไปทั้งเรื่องของ call center ด้วยและในเรื่องของเว็บไซต์เราทำเราเรียกว่าเราทำแผนการปฏิบัติเขาเรียกว่าซิมสายเสาถ้าเราทำลายสามตัวอย่างตัวตัวนี้ลงได้เนี่ยคิดว่าเรื่องการพนันออนไลน์หรือแม้กระทั่งเรื่องของ call center เนี่ยจะเบาบางลงไปได้เห็นได้ชัดเลย
คาดว่าประมาณสักกี่กี่ทำให้ให้
คือตอนนี้
มาตรการเชิงรุกเราได้ผลนะ
คือพี่ขอขอไล่ไล่ซิมเราไล่แล้วนะฮะว่าเราได้รับความร่วมมือกับกสทช.แล้วก็เครือข่ายของค่ายโทรศัพท์มือถือทั้งสี่ค่ายเราได้เราเราทำงานร่วมกันแล้วแล้วมันมีทั้งหมดห้า ห้า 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 ห้าทาง อันนี้พอเราเรารู้เรื่องสาย ซิมไปแล้วเราจะเริ่มเสาเสาสายต่อสายเนี่ยมันวางสายเคเบิลเนี่ยผ่านแนวชายแดนเข้ามาตอนนี้เรารู้เป้าแล้วเราจะขอใช้เวลาให้เราให้เราสักนิดหนึ่งมันต้องไล่แล้วก็เสาในการยิงสัญญาณตรงเข้ามาแล้วมีเครื่องรับภาครับแล้วก็กระจายสัญญาณต่อเราเราเราทำเป็นระบบเลย
เป้าที่ท่านรองระบุเนี่ยมันเป็นเป้าเดียวกับที่ท่านรองจับมาสี่สิบกว่าเว็บไซต์อะไรที่ระบุตามตามข้อมูลไหม
อันอันคนคนละตัวครับมันมันมันเป็นตัวใหญ่ตัวเซิร์ฟเวอร์จะอยู่ที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในนี้ก็อาศัยเซิร์ฟเวอร์เหมือนเขาก็เป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วก็มีเว็บอยู่ที่เข้าไปอาศัยแพลตฟอร์มแต่ตัวแพลตฟอร์มใหญ่เนี่ยตัวเซิร์ฟเวอร์มันจะอยู่ต่างประเทศ
อืม
นะครับแล้วเราได้เอาตัวถ้าเราจะได้เนี่ยเราต้องได้ตัวโปรแกรมเมอร์สำคัญที่ที่ตัวโปรแกรมเมอร์ครับ
อืม
เนี่ยเราได้แพลตฟอร์มอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะคนบริหารโปรแกรมเมอร์คือตัวสำคัญที่จะบริหารแพลตฟอร์มให้ให้เสถียร
อืม
นี่เราเราจะถ้าเอาเราจะต้องเอาตัวโปรแกรมเมอร์ด้วยนี่เราทำอยู่ครับขอเวลานิดนึง
อืม
นะครับ
ตอนนี้เราปิดกั้นได้กี่มากน้อยมีตัวเลขไหมคะ
คือคือ ขอคือวันวันนี้เราปิดไปเนี่ยได้ที่ที่เป็นแพลตฟอร์มจริงๆเนี่ยได้อยู่ประมาณสัก สองร้อยกว่าเว็บไซต์สองแพลตฟอร์มนะสองร้อยกว่าที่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 ทำนะฮะที่ที่กระทรวงดีอีบอกพี่มาเมื่อวานนะ
อืม
อันนี้เราจะทำต่อเพราะมันมันมันไม่ใช่ปิดไปปิดได้เลยมันต้องมีคำสั่งศาลในการปิดแพลตฟอร์มใหญ่ๆเนี่ยมันต้องต้องอาศัยมาตรการ อันนี้เราจะทำยังไงไม่ให้เขาส่งสัญญาณได้นี่คือสิ่งที่เราต้องทำทำเบื้องต้นก่อนนะครับมันมีขบวนการของการปิดขั้นตอนของเขามี ตอนนี้เรามอนิเตอร์อยู่ที่เรามีชุดเนี่ยไปนั่งอยู่ที่ ดี อี เลยนะครับมีมีใช้ใช้สวทเนี่ยจัดชุดของไปผู้ประสานเขาเพิ่งตั้งชุดขึ้นมาสามชุดแล้วก็เอาสวทเราหนึ่งชุดเนี่ยไปนั่งอยู่ที่มอนิเตอร์อยู่ที่ที่เหมือนเป็น ซี ซี โอ ซี ของที่ ดี อี เลยครับตอนนี้เรากำลังหาข้อมูลเว็บไซต์กันอยู่กำลังทำ
และตัวส่วนที่จับนะฮะตัวตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ที่ระบุนะฮะว่าเป็นเรื่องออนไลน์เนี่ย
คือเราเข้าขยายผลนะคืออย่างนี้เราต้องเข้าใจกับมันมีแพลตฟอร์มใหญ่ๆแล้วแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มมันก็จะไหลลงไปเป็นส่วนตัวเว็บเล็กๆเล็กๆเนี่ยแล้วเราไล่ไล่ไล่แพลตฟอร์มเลยดีกว่าถ้าเราไปไล่เล็กๆอ่ะมันเป็นพันๆหมื่นๆแต่ในหนึ่งแพลตฟอร์มมันมันมีไอ้ตัวย่อยตัวนี้แหละ ใช่ไหมถ้าเราเอาแพลตฟอร์มลงได้มันจะหายไปเป็นพันๆเว็บเลย นี่คือที่ที่เรากำลังทำแพลตฟอร์มในนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ต่างประเทศแล้วปัญหาเนี่ย คือคือปัญหาในการที่เราจะไปต่างประเทศมันต้องเป็นระดับรัฐบาล
ตำรวจกังวลไหมฮะในการที่ตำรวจเองก็รู้ตำรวจเองเราเราจะมามุ่งในเรื่องของมาตรการนู่นนี่นั่นแต่มันไม่ได้ผลเนี่ยตำรวจจะดำเนินการยังไง
คือคือบอกแล้วไงพอเราได้ข้อมูลเนี่ยมันเมื่อก่อนเราทำทุกคนก็คาดหวังกับตำรวจ แต่มันเกินขีดความสามารถของตำรวจที่ที่ต้องต้องรวบรวมข้อมูลส่งไปถึง ถึงรัฐบาลเลยที่ ฝั่งนู้นน่ะ มันก็มันมันมีปัจจัยหลายปัจจัยที่มันไม่ไม่ใช่ว่าเราจะสั่งให้เขาหยุดได้เลยมันมันมีหลายปัจจัยของบ้านของประเทศของเขาเหมือนกันงั้นมันต้องเป็นระหว่างที่รัฐบาลต่อรัฐบาลแล้วที่จะคุยกันที่เขาสั่งการลงมาเรามีเรามีเป้าไว้ทั้งหมดแล้วแหละที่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 เราจะเข้าขอ
พอตอบได้ไหมฮะหลักสิบหลักร้อยท่าน
ไม่ถึงแล้วครับมันอยู่ในคือสมมุติว่าโรงแรมโรงแรมหนึ่งมีมีร้อยห้องเขาเอาโรงแรมทั้งโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์หรือตึกทั้งตึกเนี่ยเขาทำ call center ทั้งตึก
อืม
คุณคิดว่าตึกหนึ่งอ่ะมี call center กี่กี่คู่สายละถ้าเราทลายตึกลงเนี้ยสมมติเรามีทั้งแปดตึกเนี่ยมันจะเท่าไหร่
อืม
นะขอขอเวลาให้เราทำผมมีข้อมูลอยู่เนี่ยที่จะนำเรียนท่านสสต่อไปจากเนี้ยพอเราค้นค้นเจอเราก็เช็คสัญญาณเช็คกันมากับกับกระทรวงดีมันเจอ เนี่ยครับขอทำลาย
ตัวหลักๆที่เราเฝ้า
ถ้าถ้าหลักฐานถึงใครคุณก็ต้องรับสภาพนะครับเพราะพี่พี่ก็ทำเต็มที่ครับ
ประชุมรอบนี้กำชับอะไรบ้างคะ
ก็ดูกลุ่มเป้าหมายเรื่องเด็กที่เรื่องเรื่องจะเน้นเรื่องเด็กว่าขอให้เข้าโรงเรียนกัน
รายหลังหรือเข้าไปเช่าเป็นลักษณะ
ซื้อเป็นรายหลังเลยโดยใช้นอมินี นอมินีหมายถึงว่าพวกนี้คนจีนเนี่ยไม่สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เป็น
คนไทย
เป็นบ้านได้เลยจะต้องมีนอมินีหรือคนไทยซื้อนั้นเขาจดทะเบียนบริษัทเมื่อวานเราสอบเราเราสืบเบื้องต้นก็คือว่าเขาเนี่ยให้ช่าง
อ่า
ช่างช่างช่างเนี่ย สองคนกับเมียถือถือเป็นจดนิติบุคคลแล้วก็ไปซื้อไปไปซื้อบ้านโดยถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับสองคนเนี่ยเป็นคนไทยเป็นเป็นช่างช่างประจำบริษัท อีกตัวสาวตัวภรรยาเป็นแม่บ้านถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวคนจีนถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะตามกฎหมายห้ามเกินกึ่งหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยมันก็เป็นแล้วก็ใช้นอมินีเนี่ยซื้อบ้าน
ครับ แล้วมันผิดยังไงฮะท่านในเมื่อมันก็บริษัทมันผิดมันถูกเนื่องจากมันจดห้าสิบหนึ่งกับสี่สิบเก้า
แต่
มันผิดยังไง
แต่เราสอบเรื่องเส้นทางการเงินแล้วก็ตัวตัวคนถือหุ้นเนี่ยว่ามันมีจริงไหมเขาให้เขาให้ปากคำมาเขาไม่มีมันเป็นช่างบ้านเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลย เขาไม่เคยจดทะเบียนไม่เคยจด
แล้วมันผิดยังไงบริษัทนี้มันผิดยังไง
มันก็แจ้งแจ้งจดทะเบียนกับกับกรมทะเบียนการค้าจดจดที่ไอเขาเรียกอะไรบริคณห์สนธิต่างๆเนี่ยผิดหมดเลยก็ให้ให้
อ๋อก็ผิดในผิดในเรื่องของจดทะเบียนบริคณห์สนธิ
ถูกถูกต้องถูกต้อง
แต่คราวนี้ในการเข้าไปตรวจค้นเนี่ยเราสามารถอายัดทรัพย์ไอ้ห้าห้าสิบหลังของบริษัทนี้ได้ไหม
ก็ต้องอายัดนี่อายัดไว้เพื่อตรวจสอบในนี้ทีมยึดยึดไว้เพื่อตรวจสอบก่อนแล้วเขาต้องมาสำแดงว่าเขาเอาเงินมาจากไหนเหมือนคุณซื้อคอนโดเนี่ยร้อยล้านโอเคคุณถึงต้องมาสิแต่คุณทุนจดทะเบียนของคุณทีแรกห้าห้าหนึ่งล้าน
ยึดได้ไหม
เสร็จแล้วพอปีที่สองจดเป็นห้าล้านปีที่สามจดทะเบียนเป็นร้อยล้านพี่ถามว่าชั่วโมงนี้โควิด ไครซิส คุณทำอะไรที่คุณเอาเงินมาจากตรงนี้
ถ้ามีการ declare ได้
ตามพยานหลักฐานของพี่ที่ตามตามตามการสืบสวนของพี่มาไล่รถมาก่อน
รวมทั้งไอ้คอนโดต่างๆ
ถูกต้องคือพี่เชื่อว่าอาชญากรน่ะมันต้องทิ้งร่องรอยพี่พูดเสมอนะ มันต้องทิ้งร่องรอยถึงเวลามันต้องถ้าถ้ามันต้องมีช่อง นะให้เวลาฝ่ายสืบเขาทำนะ
และไอ้กลุ่มคนจีนที่มาเปิดบริษัทซื้ออสังหาเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มเส้นของไอ้ธุรกิจของคุณตู้ห่าวไหม
คือขอให้เป็นเรื่องของของพยานหลักฐานดีกว่านะ
อืม
ถ้าพยานหลักฐานมันถึงคุณตู้ห่าวถึงใครก็แล้วแต่ มันโดนหมดอ่ะ
อืม
เอางี้ดีกว่าพี่พี่เชื่อว่าไม่มีใครมา cover เราหรอกถ้าพยานหลักฐานถึงใครเราก็เอาถึงคนนั้นแต่ว่าบอกว่าถึงคุณตู้ห่าวเพราะในส่วนของพี่มันมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณตู้ห่าว
อืม
นะครับงั้นพี่พี่บอกไม่ได้นั้นพอถึงเวลาที่พี่ทางท่านรองสุรเชษฐ์ไปเช็คถ้าไทม์ไลน์ของเส้นทางการเงิน ซี ดี อาร์ มันมันมันใช่ ก็ว่ากันตามพยานหลักฐานถึงคุณถึงตู้ห่าวมันก็เป็นกระบวนการอาชญากรพวกนี้คนมันมันทิ้งร่องรอยมันเป็นเครือข่ายพี่บอกเราตอนนี้เราเห็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งแต่ที่มันอยู่ใต้น้ำที่มันไปอีกในเรื่องของการค้าประเวณียาเสพติดการ อะไรหลายอีกหลายอย่างมันเป็น call center ด้วยพี่บางทีว่าคิดว่าไอ้ส่วนพวกนี้บางทีมันทำ call center หลอกคนไทยเสร็จแล้วเอาเงินอ่ะโอนไปแล้วก็เอาเงินอ่ะกลับมาซื้อ ซื้ออสังหาริมทรัพย์คือมันฟอกสองสองรอบ
อืม
อย่างเงี้ยที่ที่ที่นี่เนี่ยทางในของพี่สืบสวนมาจากเรื่องของ call center
อืมกรณีบ้านที่ที่ลาซานเมื่อวานเนี่ยมันมีอีกกรณีหนึ่งก็คืออ่าคนจีนกลับไปหมดแล้วแล้วเหลือแต่คนใช้
นะครับ
อ่าแต่คนใช้มันมีอยู่คนหนึ่งที่โดนคนขับรถของคนจีนคนหนึ่งโดนไล่ออกไปและกลับมาคนลักของที่ในหมู่บ้านหลังดังกล่าวและมีการข่มขืนอ่าแม่บ้านตรงนี้ข้อมูลนี้ท่านรองไงฮะ
นี่พี่นี้ยังพี่ยังไม่ทราบเดี๋ยวขออนุญาตพี่ไปไปเช็คก่อนนะครับเพราะว่า มันพนักงานสอบสวนเขาต้องไปสอบต่อแต่คำให้การเมื่อวานยังพี่พี่ยังไม่ได้ดูคำให้การเลย
อืม
นะครับเดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่